ก๋วยเตี๋ยว <laughs> ก๋วยเตี๋ยวคุณวินนี่ มาเด้อ แซ่บ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระค่ะ นี่มะระ อืม มีทั้งสดสดมีทั้งสุกนะคะมะระ อืม กินผักเยอะเหมือนเดิม ยังเล็กยังอันที่กล้าแหนแหนนอบานเนี่ย ตรีนไก่เนี่ย ก็สิกล้าแหนพี่น้อง อยากอายคุณปฐมพร อยากอายน้องวินนี่ สองคนเท่านั้นแหละน้องนั่นบ่อายดอก <laughs> อ้าวเหรอ อืมเหรอเหรอ ร้านนมหกใช่ไหม โอเค อย่าเสียงดังเด้อเผื่อลูกพี่เพิ่นไม่ชอบชื่อร้าน <laughs> หรือว่าเพิ่นแหงมากฮะ ร้านร้านนมหงนี่เพิ่นมักหรือว่าเพิ่นบ่มักฮึชื่อร้าน <laughs> ว่าพี่น้องเนาะ เพิ่นมักหรือบ่มักเนาะชื่อร้านเนี่ย เอ้ย พูดน่ะ เอาคำใหญ่ๆอัน อัน ไล่เขาจักสามบาทกันมันหมดจานนี่เนาะพี่น้องเนาะนี่อืมเห็นปะคุณน่ะอืมเลย อืม อืม มาเด้อมาเด้อ อืม เอาหยังนี่วะเตี้ย จักสิว่าเขาหยังเอาเลยพี่น้องเอ้ย คืออย่างย่ำใดก็กินย่ำนั่นเนาะเฮาเนาะ <laughs> พร้อมย่ำใดก็กินย่ำนั่นครับ แม่น แม่น ย่านเพิ่นว่า บางเทื่อเพิ่นก็บ่มักเด้ บางเทื่อเพิ่นก็บ่มักเด้ปะปัว เพิ่นสิลบทันทีเด้คันเพิ่นบ่มักนี่เพิ่นบ่คือไผเด้ <laughs> เนาะคุณยาย อืม ถ้าเพิ่นบ่มักนี่เพิ่นลบเฮาทันทีเด้ บางเทื่อนี่เล็กๆน้อยๆเพิ่นก็ลบเด้ค่ะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อค่ะอืมอืม อืม อร่อยคุณยาย คุณยายจะไปช่องเม็กจริงๆเหรอ มารับยายเล็กไปด้วย <laughs> ไปด้วยเนี่ย <laughs> คุณยายเพิ่นว่าเพิ่นจะไปเที่ยวประเทศลาวกันเนาะ บ้านเฮาก็ลาวแต่ว่าบ่แม่นลาวอันนี้เนาะคุณยายเนาะ อืม อุ้ยเปื่อยๆพี่น้อง น่องเปื่อยแห้ง อืม บ่ต้องขึ้นยากเลยค่ะแค่ออกเลยอืม เหลือแต่กระดูกพี่น้องเอ้ยตุ๋นได้เปื่อยแห้ง ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมะระค่ะพี่น้องอุ้ยนั่น เห็นบ่ออกล่ะ ออกล่ะ อันนี้ก็ละลายในปากเลยเด้ สำหรับตรีนเพิ่นนี่ <laughs> เนาะพี่น้อง ละลายในปากเลยเด้ค่ะ อืม คุณอาร์ตสวัสดีค่ะ อร่อยค่ะขอบพระคุณนะคะคุณอาร์ตจ๋า ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โอ้ยเฮลเลอร์พิษ มา ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระค่ะ ไก่ตุ๋น แบบ ร่อนๆนิ่มๆร่อนดีมาก อืม อร่อยค่ะ มาค่ะมาค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ อืมต่อปากยะ ขอบคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณทุกเลิฟทุกไลค์ มากมายเลยเนาะ อืมมานะพี่น้อง มาอร่อยน้ำกันค่ะ อืม อืม <chuckles>